จ้า เช้ามื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งผักอยู่สวนครัวหลังบ้านเด้พี่น้องบัดนี้ ผักนางตู่ งามงามพี่น้อง ใส่หมกใส่แกงใส่หยังก็หอมๆ นั่นแหม หลายหลายพี่น้องอยู่สวนหลังบ้านเนี่ย อุ้ย งามคัก เบิ่งแหน่ งามคักงามแน่ พุ้น เต็มเลย มาเอาไปใส่แกงใส่หมกเด้อพี่น้องเด้อ แกงปลาหมกฮวกหมก อิหยังล่ะ ปลาหมกหยังเฮาใส่นี่มันสิหอมแซ่บๆ เด้พี่น้อง มาเบิ่งนำกัน พี้ อยู่สวนหลังบ้าน พอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้อง หลายขนาดเพีย มีผักทุกอย่างเลย พุ้น พุ้น นี่หลังบ้านเฮา เฮาสิปลูกสวนครัว พอได้อยู่ได้กินล่ะพี่น้อง บ่ได้ไปซื้อเพิ่นดอก มีหยังเฮาก็เก็บเอาอยู่สวนหลังบ้านเฮานี่ล่ะ เนี่ย มาพาพี่พาน้องไปเบิ่ง เนี่ย หลายอยู่เด้ เบิ่งเด้อ นี่หลาย บักพริกก็กำลังเริ่มเป็นหมาก นี่ พริกก็กำลังเริ่มเป็นหมาก นั่น พริกก็เริ่มเป็นหมากอยู่ เริ่มเป็นหมากแล้วนะ พอได้เก็บใส่หมกใส่แกงหน่อไม้ เป็นลูกโดดอิหยังไปจั่งซั้นแหมพี่น้อง นะ หลายอยู่ ผักอยู่สวนครัวหลังบ้านเฮา เนี่ย ผักสวนหลังบ้าน หลาย มีบักเขือ มีหมากฟักทอง แล้วก็มีพริก มีพริก พริกเริ่มออกหมากหลายแล้ว งามงามพี่น้อง มะเขือเทศมันเริ่มสิวายแล้ว มะเขือเทศ มันออกหมากได้โดนแล้ว มันเริ่มสิวายดอก แต่ก่อนนี่หมากแดงจึ่งขึ่งอยู่ นี่พริกนี่ พริกก็เริ่มออกหมากหลายแล้วเนี่ย นี่ต้นพริก ต้นพริก ต้นมะเขือ ต้น นะ เห็นไหม พุ้น เต็มเลยพุ้นน่ะ พริกน่ะ โอ้ย งามคักพี่น้อง พุ้น สะออน สะออน พุ้น เพีย เพีย กำลังออกดอกออกหมาก ป่าบักเขือ ป่าบักพริก อยู่สวนหลังบ้าน นี่ก็พอได้อยู่ได้กินนะพี่น้อง แต่บ่หลายดอก แต่ว่าเฮาก็กินในครัวเรือนเฮานี่ล่ะ บ่ได้ซื้อเพิ่นดอก พอได้เก็บอยู่เก็บกินอยู่ อันนี้สิเป็นต้นบักเขือ บักเขือที่หมากเขือยาว บักเขือคอม้าเด้พี่น้อง ดกดกนะ แต่ละต้นนี่หมากเต็มเลยพุ้น พุ้น เพีย พุ้น หมากหลาย เนี่ย พี่ พาพี่พาน้องมาเบิ่ง พี่ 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 บักเขือคอม้า เนี่ย หมากบักยาว พุ้น พุ้น ดกคือหยังเนี่ย ฮะ หลาย มาเอาไปซุปเด้อพี่น้องเด้อ พู้น เห็นบ่ พู้น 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 เอาไปซุป เอาไปผัดเด้อพี่น้อง หมากใหญ่ๆ ซะล่ะ หลายคัก พู้น ต้นหนึ่งมันสิออกหมากอยู่ประมาณอยู่จัก เป็นหกหมาก เจ็ดหมากพู้นเด้พี่น้อง ต้นหนึ่ง ต้นหนึ่ง เพีย เต็มเลยเพีย โอ้ย ซุปสองหมากสามหมากก็กินบ่เบิดแล้วพู้น งามงาม พู้นน่ะ งามคักงามแน่ อุ้ย พาพี่พาน้องไปเบิ่งพริกทางพี้ก่อนบัดนี้ เบิ่งพริกทางพี้ก่อน ชมสวนยามเช้าๆ นะ พาพี่พาน้องเข้ามาชมสวนหลังบ้าน เพีย พู้นน่ะ บักเขือ บักเขือยาว บักเขือคอม้า เขือยาว บักเขือคอม้า อยู่สวนหลังบ้าน หมากเต็มเลย เพีย มาเบิ่งต้นทางพี้อีก พี้ พี้ เพีย ทางพี้ก็หลาย พี้ พี้ พู้น พู้น โอ้ ต้นน้อยๆ แต่หมากหลายหลายเด้พี่น้อง พู้น เต็มเลย นี่ นี่สิเป็นมะเขือเทศ แต่ว่ามะเขือเทศมันสิเริ่มวายแล้ว เนี่ยมันโดนแล้ว เริ่มจะออกวายจักหน่อยแล้ว นี่ก็ต้นพริกอิหยังล่ะ เพิ่นเอิ้นพริก หมากพริกเคียติ หมากพริกเคีย นี่ นี่ พริกเคีย ปลูกพอได้อยู่ได้กิน พอบ่ได้ซื้อเพิ่น พู้น หลายอยู่ พอได้กินอยู่ บ่ได้ฉีดบานฉีดยาดอกพี่น้อง บ่มีสารพิษอิหยัง เฮาสิเก็บกินอยู่นี่ของธรรมชาติ ธรรมชาติของเฮานะ พี้ โอ้ย งามคักเพิ่น สะออน สะออน เบิ่งแหน่พี่น้อง เพีย พู้นน่ะหมากพริกอะ พริกกำลังเริ่มออกหมากหลายดกเด้อพี่น้อง พู้น อุ้ย ดกคักดกแน่ เบิ่งแหน่ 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 พู้น หลายคัก เนี่ย พู้นน่ะ อุ้ย โถโถ โถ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  มาคือดกแท้ฮะนี่พี่น้อง เปีย ทางพี้ก็พอทางพี้ พี้ เบิ่งแหน่พี้ พู้นน่ะ พู้นน่ะ พาพี่พาน้องมาชมสวนอยู่หลังบ้านเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็สิเป็นมะเขือยาวอีก นี่ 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 ต้นหนึ่งอีกอยู่หลังทางนี้ ปักเลยกันมาอีก โอ้ หลายตัวแล้วเนาะ ดู พุ้นน่ะ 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 เต็มเลยพี่น้อง พุ้น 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 เดี๋ยวพาพี่พาน้องมาเบิ่งต้นทางพี้กัน มาคือหลายแท้หมากมัน มะเขือยาวจั่งใดจะมาหลายให้แท้ พุ้นน่ะ โอ้ พุ้น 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 อุ้ย โอ้ เป็นหมากดี ปลูกแค่สี่ห้าต้นหนึ่ง แต่ว่าหมากมันหลายเด้พี่น้อง สี่ต้นห้าต้นก็กินบ่ไหว หมากมันดก พี้ พาพี่พาน้องมาเบิ่งทางพี้อีกบัดนี้ เพี้ย แม่นหมดพี้อยู่หลังบ้านเฮา แต่มะเขือเทศมันสิเริ่มวายเนาะ มันเป็นโดนแล้ว นี่ ใส่ตำบักหุ่งสู่พี่สู่น้องกิน นี่ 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 ยามตอนเที่ยงๆ นี่ เพี้ย มะเขือเทศน้อย นี่ มะเขือเทศน้อย นี่ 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 เนี่ย นี่ มะเขือเทศน้อย อันนี้ ไว้ใส่ตำบักหุ่งสู่พี่สู่น้องกินตอนเที่ยงๆ นี่ มันอยากเป็นโดนแล้ว มันอยากวายจักหน่อยแล้วนะ พุ้นน่ะ โอ้ โอ้ย พอได้กินเด้อพี่น้องเด้อ มาเอาไปกินเด้อพี่น้อง พอได้กินอยู่ เก็บอยู่เก็บกินอยู่สวนหลังบ้านเฮานี่ล่ะ บ่ได้ไปซื้อดอก เดี๋ยวทางพี้ก็ป่าผัก ผัก พุ้น หลาย อุ้ย หลายคักหลายแน่เนาะ พุ้น เบิ่งเนาะพี่น้อง เบิ่งเนาะ พุ้น เพี้ย อุ้ย เอา ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ